สวัสดีครับ พบกับผมช่องวัยรุ่น100 โลครับ นี่ครับ FTR ครับ240วัยรุ่นโชคแสนศักดิ์ครับ คันใหม่ครับ สีชมพูครับ รถเสียปังปอนครับ โอ้ สวยจัดครับ สติ๊กเกอร์ยังไม่ติดครับ นี่ครับ เจอกับฮีโน่ครับ ลุยงานที่นางรองครับ วัยรุ่นโชคแสนศักดิ์งานเหมาครับจัดหนักจัดเต็ม เต็มกล่องครับเต็มกล่อง <laughs> เอ้ยแสกหัวหน่อยแสกหัวเปิดหัวหน่อย เปิดหัวล้านหน่อย เต็มกล่องครับ นี่ออยแสงสิน62ตัวใหม่ครับ ทำงานคล่องใช้งานดีครับเปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ อยู่ติดกับโรงน้ำแข็งครับ เจอกับเจ้าแคทครับ งานลอกนาครับบางๆครับ ดินดำครับดินเหนียว นี่ซับลำไพครับ งานเหมาครับจัดหนักจัดเต็ม เจอกับเจ้าแคทครับ ทำงานคล่องครับ สวยงามโดดเด่น คนขับนี่ฝีมือมากครับ ลอกนาเสมอมากครับ เอากีตักไปแล้วเนี่ยกีตักไปแล้วเนี่ย สโลแกนทีมงานครับ ตื่นสายใส่หลายวิ่งเร็วครับ จวดจ้านมากครับ ดินนี้ใส่เยอะครับแต่ไม่หนักนะครับ จัดจ้านมากครับย่านนางรอง ทีมงานอยู่โคราชครับ แต่ได้งานเยอะมากครับที่นางรอง ไป เต็มกล่อง ไปเลยลูกพี่ นี่ไปแล้วครับ